ทำไมทหารยูเครนถึงกลัวการโจมตีแบบนี้ของรัสเซีย และการโจมตีแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยล่าสุดมีการยืนยันแล้วนะครับว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยนะครับใช้โดรนติดระเบิดแบบไวท์ฟอสฟอรัสนะครับในการพุ่งโจมตีเป้าหมายต่างๆของยูเครน ซึ่งระเบิดแบบไวท์ฟอสฟอรัสเนี่ยนะครับมีความน่ากลัวดังต่อไปนี้ โดยการทำงานของระเบิดแบบไวท์ฟอสฟอรัสเมื่อทำการระเบิดแล้ว จะทำให้พื้นที่บริเวณนั้นมีอุณหภูมิที่สูงมากทำให้เกิดการเผาไหม้แบบนี้ โดยไวท์ฟอสฟอรัสจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิที่สูงมากนะครับทำให้เกิดการเผาไหม้ที่รุนแรง ถ้าเป็นเนื้อเยื่อของคนเนี่ยก็ไหม้ติดกระดูกเลยนั่นเอง โดยในสงครามเวียดนามนะครับ ทหารอเมริกาได้ใช้ระเบิดแบบไวท์ฟอสฟอรัสในการโจมตีตามแหล่งต่างๆของเวียดกง เพราะเวียดกงมักจะหลบตามต้นไม้นะครับ หรือตามหมู่บ้านทำให้ความร้อนเนี่ยหลังจากการทิ้งระเบิดเนี่ยสูงมาก ไหม้สลายร่างคนได้เลย และมันมีลักษณะเป็นวงกว้างแบบนี้นะครับ เป็นสารเคมีที่เผาไหม้ได้อย่างรวดเร็วทำให้อากาศดังกล่าวเนี่ยเป็นพิษนะครับ ถ้าทิ้งบริเวณป่าเนี่ยมันก็จะเกิดการเผาไหม้อย่างรวดเร็วนั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมยูเครนถึงกลัวการโจมตีแบบนี้ของรัสเซียนะครับ